สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ มาสรุปเลขฝันเกี่ยวกับรถกันอีกครั้งในงวดนี้ค่ะ ใครที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยงกับความฝันที่เกี่ยวข้องกับรถ ไม่ว่าจะเป็นรถหาย รถเสียหรือว่ารถชน ก็อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ จากฝันที่ 1 ค่ะ ฝันขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ แล้วจะถูกรถพุ่งชนค่ะ แต่ว่าหักหลบทันซะก่อน ทะเบียนรถก็คือ 3517 ฝันที่ 2 ฝันวิ่งตามรถกระบะค่ะจะขึ้นรถ แต่ว่ารถนั้นเลื่อนหนีตลอดขึ้นไม่ได้ ทะเบียนก็คือ 8952 ฝันที่ 3 นะคะ ฝันว่าขึ้นรถทัวร์ได้ตั๋วที่นั่ง 248 เลขในตั๋วนั้นสีแดงตัวใหญ่เลยค่ะ ฝันที่ 4 นะคะ ฝัน 2 คืนซ้อนค่ะ เกี่ยวกับรถทะเบียน 2461 คืนแรกนั้นฝันว่าขับรถยกล้อ อีกคืนฝันว่ารถวิ่งวิ่งอยู่ก็หยุดกึกไปเองเลยทั้งที่ไม่ได้แตะเบรก ฝันที่ 5 ค่ะ ฝันว่ารถวิ่งเองนะคะ พอเข้าไปดึงเบรกมือรถก็คว่ำหลายตลบเลยค่ะ ทะเบียนรถคือ 4316 ฝันที่ 6 ฝันขึ้นรถแล้วมีสัญญาณเตือนขึ้นหน้าปัดที่หน้าจอนะคะ จากนั้นรถก็สตาร์ทไม่ติด ทะเบียน 6297 ฝันที่ 7 ฝันว่าแฟนที่เสียชีวิตไปแล้วมายืนยิ้มอยู่ข้างรถค่ะ ทะเบียน 5178 ฝันที่ 8 ฝันว่าขับรถขนวัว ขนของกินมาจนเต็มรถนะคะ ทะเบียน 7589 ฝันที่ 9 ฝันว่ารถถูกเบียดตกถนน ทะเบียน 3891 ฝันที่ 10 ฝันว่ารถหาย แล้วขึ้นไปอยู่บนยอดไม้ เอาคืนมาได้นะคะ ทะเบียน 537 ฝันที่ 11 ค่ะ ฝันถึงรถไถที่ขายไปแล้ว เขาเอามาคืนให้ค่ะ ทะเบียน 2468 ฝันที่ 12 ฝันรถหาย แล้วก็สตาร์ทไม่ติดค่ะ ทะเบียน 2195 ฝันที่ 13 ฝันว่ารถหายไปตามหารถไปเจอศพแล้วก็เจอรถนะคะ ทะเบียน 5690 ฝันที่ 14 ฝันเห็นคนแก่มาชี้ที่ทะเบียนรถค่ะ ทะเบียน 4118 ฝันที่ 15 ฝันเห็นหลวงปู่สวง เอามือตบที่ทะเบียนรถนะคะ ทะเบียน 8459 ฝันที่ 16 ฝันว่าเอารถไปจำนำในราคา 7,000 บาท ทะเบียนรถ 4059 ฝันที่ 17 เป็นฝันของอาจารย์แซมสุรินทร์นะคะ ฝันว่ารถเลอะโคลนเต็มไปหมด ทะเบียน 7509 ค่ะ ความฝันเกี่ยวกับรถเมื่องวดที่แล้ว เลขที่ยังไม่ออกอาจจะมาเข้างวดนี้ก็เป็นได้นะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าเปรียบเทียบได้ เดี๋ยวแอดเอาลิงก์มาวางไว้ในเมนต์ค่ะ เอามาเป็นแนวทางเปรียบเทียบกับเลขเด่นงวดนี้ดูนะคะ เพราะว่าบางทีเลขอาจจะต้องตาม 2-3 งวดค่ะถึงจะมา แต่ว่าให้ใช้สติและวิจารณญาณด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งหมดนี้คือความฝัน แอดขอให้ทุกคนโชคดีมีตังค์ใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ